สบายดีบรรยากาศยามค่ายแลงทุกคนตอนนี้ข้าพเจ้าจะพาทุกท่านมาเบิ่งบรรยากาศอีกมุมหนึ่งในขอบเขตของตัวเมืองก็คือขอบเขตในของศูนย์การค้าต่างๆนั่นเองเนาะอยู่ในจุดนี้จะเป็นบรรยากาศในส่วนกลางคืนเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิ่งเพราะว่าในตอนสวยกับตอนยามค่ายแลงแบบนี้เนาะก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันแล้วก็จะเห็นในเรื่องของกิจกรรมต่างๆเนาะที่เพิ่นจัดขึ้นอยู่ในบริเวณดังกล่าวนี่เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งอ่าส่วนที่ทุกคนเห็นทางด้านหน้านี่ก็คือจะแม่นเป็นอ่างน้ำทางด้านหลังของห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นั่นเองเนาะบรรยากาศยามค่ายแลงเนาะยังบ่แม่นตอนกลางคืนเทื่อทุกคนตอนนี้ก็แม่นเป็นเวลาอยู่ สิบแปดโมงสี่สิบหกนาทีเป็นบรรยากาศที่หลายๆคนนี่หลังจากเลิกเวียกแล้วเพิ่นก็จะพากันไปนั่งลิ้นนั่งเที่ยวนั่งชมไปย่างลิ้นเที่ยวชมสถานที่ต่างๆในของตัวเมืองเนาะพอรวมแล้วเนาะในขอบเขตของตัวเมืองนี่หลายๆบ่อนหลายๆที่เพิ่นก็จะจัดกิจกรรมกันเนาะในตอนกลางคืนแบบนี้บ่ว่าจะเป็นการอ่าเฮ็ดเป็นตลาดกลางคืนเนาะหรือว่าจะเป็นพ้อยเป็นศูนย์รวมของการขายอาหารเครื่องดื่มต่างๆและก็และอีกอยู่จุดหนึ่งเนาะก็คืออยู่ทางด้านข้างของเวียงจันทน์เซ็นเตอร์แล้วก็เวียงจันทน์ไลฟ์เซ็นเตอร์นี่เนาะเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็น night market เช่นกันเนาะแต่ว่าเพิ่นหาก็เริ่มแล้วอีกอย่างหนึ่งในตอนนี้ก็ก็มีเริ่มมีผู้คนห้างค้าต่างๆเนาะเพิ่นก็เข้ามาจับจองพื้นที่เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศนี้นำกันเนาะมาสุดก่อนก็พาทุกคนมาเบิ่งแต่บรรยากาศในตอนสวยนะมันก็ธรรมดาเกินไปเราต้องมาเบิ่งตอนกลางคืนแบบนี้เนาะอันนี้เพิ่นยังบ่ทันได้อ่าลงเนื้อลงตัวเทื่อเนาะยังอยู่ในขั้นตอนดึงดูดห้างค้าเอต่างๆเนาะเข้ามาภายด้านในอยู่นี่ทุกคนหาแนมฝากกลับไปทางกำด้านนั้นก็จะแมนเป็นผักซันนั่นเองเนาะอันนี้บรรยากาศในช่วงตอนยามค่ายแลงเนาะอยู่ในบริเวณดังกล่าวนี่ก็มีอีกสีสันอีกด้านหนึ่งเนาะให้เราได้เห็นอีกมุมหนึ่งของขอบเขตในเรื่องของโซนในตัวเมืองแบบนี้เนาะห้างก็ยังหน่อยอยู่เนาะห้างยังหน่อยอยู่ก็ยังคิดว่านางอีกบ่พอเท่าไหร่เนาะหลายๆคนก็มาฮู้จักก็คิดว่าหลายๆคนก็จะเข้ามาภายในพื้นที่มาจับจองกันนะจุดนี้เองเนาะเพื่อที่เพิ่นจะเฮ็ดเป็นอ่า night market เนาะก็คือบริเวณทางด้านข้างตัวนี้ก็คือนับตั้งแต่สิบอ่าสิบหกโมงไปจนฮอดยี่สิบสามโมงเนาะเพิ่นก็จะปิดการสัญจรในบริเวณเส้นทางดังกล่าวนี้มาเนาะหากว่าห้างค้าใดเนาะต้องการที่จะเข้ามาจับจองพื้นที่เพื่อจะขายสินค้าหรือท่านอยากจะลองมาย่างรอลิ้นเนาะก็มาได้เนาะทุกคนอยู่นี่แหละเนาะข้างๆเกี่ยวกับเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะ อ่า ทางด้านนี้กับแม่นเวียงจันทน์ไลน์เซ็นเตอร์ เป็นทั้งคอนโดแล้วก็เป็นทั้งศูนย์การค้าที่เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่นั่นเองเนาะลองมาเบิ่งทุกคน แต่ว่าตอนนี้ร้านค้าก็ยังน้อยอยู่เนาะก็ยังบ่ทันได้หลายปานใด เพิ่นหากะป่าวประกาศหากะส่วนน้อยอยู่เนาะที่ได้รู้จัก ทางนั้นก็จะแม่นเป็นห้างโชคไซซูเปอร์อ่ามาร์เก็ตเนาะนี่แล้วครั้งนี้ก็จะแม่นเป็นข้างของเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นี่ก็จะแม่นเป็นเวียงจันทน์ไลน์เซ็นเตอร์เนาะสูง เลยเนาะ เนาะ ป่าเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศในส่วนจุดด้านนี้ตื่มนะเพราะว่าข้าพเจ้าสาตอนที่ย่างเข้ามานี่เห็นอยู่ในส่วนของทางด้านหน้าของ ภาคซันเนาะเพิ่นมีงานอาหารเช่นกันได้แต่ว่าข้าพเจ้าก็บ่ฮู้ว่าแม่นงานเพิ่นชื่อว่าหยังเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งเพราะว่ามีหลากหลายกิจกรรมหลากหลายงานเนาะอยู่ในตัวเมืองของเรานี่บ่เฉพาะแต่อยู่ในส่วนนี้เนาะอยู่ที่สีหอมสีหอมนี่ก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะสีหอมเราก็จะรู้จักกันดีว่าเป็นจุดศูนย์รวมของหลายคนอยู่แล้วศูนย์รวมของนักท่องเที่ยวเนาะเพราะว่าในจุดใจกลางเลยนะบ่อนนั่นก็จะมีเป็นทั้ง ห้างกินดื่มห้างอาหารเนาะเป็น บาร์ต่างๆเลยรวมถึงโรงแรมแล้วมันก็ใกล้ๆกันกับตลาดกลางคืนตลาดเต้นแดงนั่นเองเฮ็ดให้การไปการมามันก็สะดวกเนาะอันนั้นเป็นเหตุผลหนึ่งเนาะที่เฮ็ดให้หลายๆคนนิยมแต่ว่าในส่วนนี้เพิ่นเองก็จะเฮ็ดเป็นขวาข้ามเนาะจากฟากกำนี้ มาอีกฟากทางกำด้านหนึ่งนี่ ต่อหน้าไปเราก็จะเห็นความสวยงามในขอบเขตนี้เห็นมีอีกหลายๆสิ่งก่อสร้างที่เกิดขึ้นอยู่ในบ้านเราเห็นการเปลี่ยนแปลงไป นี่โอ้บรรยากาศ ใกล้ๆจะฮอดเจ็ดโมงแล้วเนาะอากาศเย็นมื้อเช้านี่ก็ฝนตกข้าพเจ้าก็ไปหาซื้อปี้รถไฟเนาะเพื่อจะเดินทางไปเบิ่งบั้งไฟขี่รถไฟไปเบิ่งบุญบั้งไฟเนาะอยู่ที่แขวงเวียงจันทน์ ม่วนเนาะปีนี้เป็นบั้งไฟล้านเนาะที่เพิ่นจัดขึ้นอยู่ในเมืองวังเวียงเนาะ เป็นภาพบรรยากาศเดี๋ยวได้ให้ทุกคนติดตามกันตื่มนะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไป เที่ยวบุญบั้งไฟล้านนำกันเนาะข้าพเจ้าก็ หากะเริ่มไปปีเนาะปีผ่านมาก็บ่ได้ไปเนาะอันนี้ก็คือบรรยากาศในส่วนเส้นทางถนนภูเวียงเนาะ ที่ทุกคนเห็นกัน นี่บรรยากาศในส่วนกลางคืนก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เพิ่นก็ยังกำลังในการปรับปรุงในเรื่องต่างๆเนาะของทางด้านหน้า ในส่วน การตกแต่งเนาะสำหรับเวียงจันทน์ไลน์เซ็นเตอร์นี่ทุกคน เป็นอาคารที่ว่าใหญ่โตเลยถ้าว่าเรามาในส่วนนี้เราก็จะเห็นนี่เวียงจันทน์ไลน์เซ็นเตอร์ เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ แล้วก็อ่าภาคสัน ไป ถ้าว่าเพิ่นมีการเปิด หรือว่าอ่ามีหยังล่ะข่าวความคืบหน้าต่างๆเนาะข่าวข่าวเกี่ยวกับในโซนเศรษฐกิจในส่วนนี้เนาะข้าพเจ้าก็จะนำมาเฮ็ดเป็นคลิปให้ทุกท่านได้รับชมกัน ในยินข่าวดีเนาะในมีสองโครงการอยู่ในตัวเมืองที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็เป็นสิ่งแรกเนาะที่มีอยู่ในบ้านเราก็คือจะมีอ่ามีบิ๊กซีเนาะแล้วก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่น เซเว่นอีเลฟเว่นนี่ก็จะโด่งดังไปทั่วโลกเลยเป็นที่นิยมเป็นอ่าซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะที่มีทุกอย่างอยู่ในนั้นแล้วสินค้าก็ย่อมเยาราคา แตะต้องได้แล้วก็ถูกเนาะเพิ่นก็จะเปิดในช่วงประมาณปลายปีบ่หรือว่าน่าจะแม่นเดือนกันยาเนาะเห็นมีข่าว แต่ว่าสาขาทำอิฐเนาะที่เพิ่นเปิดก็จะแม่นอยู่แถวๆสนามบินสากลวัดไตพุ่นเนาะสำหรับเซเว่นอีเลฟเว่นเนาะอ่านี่ข้าพเจ้าจะบ่ได้เข้าไปทางด้านในของห้างเนาะเพราะว่าทางด้านในหั่นหลายๆห้างเนาะเพิ่นก็เริ่มทยอยปิดกันแล้วในโมงนี้แล้วก็จะมีเพียงแต่อ่าหลักหลักคนเนาะที่เพิ่นเฮ็ดกิจกรรม อาจจะมาเล่นกีฬาอหย่างต่างๆ มีเครื่องเล่นเนาะกีฬาอยู่ในเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นั่นเนาะบรรยากาศในยามค่ำคืนยามค่ายแลงก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าว่าท่านใดเบื่อมาเที่ยวลาวแล้วเบื่อกับบรรยากาศแคมป์ของมาได้เนาะมาแถวนี้ เวียงจันทน์เซ็นเตอร์แถวห้าง แถวศูนย์การค้าของบ้านเฮานี่แถวนี้ก็จะมีหลายๆอย่างให้เราได้ลิ้นอีหยังนี่เช่นกันเนาะก็บ่แพ้กันกับอยู่แถวแคมป์ของดอกเนาะอากาศนี่เราก็เอารถมาจอดนี่เราก็มีบริการจอดรถเช่นกัน อยู่ในสวนนี้เขาเจ้ากำลังจะย่างไป บรรยากาศตอนสวยกับบรรยากาศยามค่ำคืนยามค่ำคืนมันก็จะมีความที่แตกต่างกัน อากาศเย็นลงผู้คนก็เลิกจากเวียกจากการโรงเรียน ก็จะพากันมาเฮ็ดกิจกรรมมาเฮ็ดหยังร่วมกันเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมยามค่ายแลงของผู้คนเนาะที่อยู่ในตัวเมืองก็จะเป็นประมาณนี้ หลายๆคนก็จะมักพากันมานั่งร้านอาหารนั่งกินดื่มนั่งแคมป์ของต่างๆ เพื่อจะเป็นการผ่อนคลายอย่างจังซี่เนาะเราก็จะมักพบเห็นสมมุติว่าเราไปอยู่แถวแคมป์ของแม่นบ่ในส่วนทางด้านเทิงแถวสีฐานอ่าสีฐานเหนือเนาะแถวนั้นแถวแคมป์ของบ่อนเส้นทางที่เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะเราก็จะเห็นมีร้านขายอาหารร้านกินดื่มยังหยายกันเต็มเนาะข้าพเจ้าจะข้ามนะเดี๋ยวบัดนี้รถคือมาตลอดแท้โอ้ข้ามก่อนเด้อโอ้ เพลงดังแฮงแท้ติดลิขสิทธิ์แท้ๆบัดนี้เนาะ มาเต็มเลยเนาะ สำหรับงานอย่างต่างๆมันก็จะจัดกันอยู่เรื่อยๆอยู่ดอกเนาะจัดกันอยากว่าตลอดเลยเลยเนาะสำหรับในภาคส่วนต่างๆในบางส่วนบางจุดอาจจะเห็นทุกคนอาจจะเห็นว่ามันมืดเลยเนาะเพราะว่าดอกไฟบางคนก็ยังบ่ได้ไต่ในบางจุดและอีกอย่างหนึ่งครับข้าพเจ้าใช้เป็นกล้อง GoPro เนาะมันบ่สามารถดันแสงได้ขนาดนั้นแล้วมันก็จะ drop ในลงในบางส่วนอันนี้ข้อดีของกล้องอ่าที่ใช้ขนาดน้อยเนาะก็คือ ถึงว่าอากาศจะเย็นเนาะแต่ว่าเราก็ย่างไปเลาะไปเลาะมามันก็เฮ็ดให้เราร้อนได้ อุณหภูมิก็ถือว่าโอเคเนาะอยู่ในบ้านเราในช่วงนี้ก็จะมีขึ้นๆลงๆปะอ่าคือมื้อเช้านี้เองเช่นก็ฝนตกนะในตอนเช้าสวยมาก็แดด แล้วข้อยสิกินแนวใดทุกคนดีแล้วข้าพเจ้าสิกินแนวใดบัดนี้เอามือหนึ่งจับโกโปรมือหนึ่งจับกะแลมเอาละต้องวัดวัดกันแล้วเนาะว่าสิเอาแนวใดอืมงานเพิ่นก็จัดใหญ่แล้วคนก็หลายเนาะหลายหลายทุกคนลองมาเบิ่งเด้อเนาะงานเพิ่นก็ยังจัดไปอยู่เรื่อยๆอยู่อ่าฝากทางกำนั้นๆเนาะทุกคนก็จะรู้กันดีเนาะถ้าหากว่าสายใดเป็นสายลิ้นสายเที่ยวดีผับเนาะดีผับก็จะเป็นบาร์เป็นเทคเนาะที่อยู่ในอันวิของภาคสัตว์นี่อยู่ส่วนของนั้นด้านลุ่มพุ่นเนาะนี่บรรยากาศ
เสิญอ้ายมายามถามข่าวสาวพงสาลีจะต้อนรับด้วยความยินดี สาวพงสาลีใจดีเด้ออายผู้สาวยอดอูน้องยังขาดคู่เคียงกาย สาวเมืองบนเหนือบนใต้ยังบ่มีสายมาหมายจับจองเสินมายามน้องท่องเที่ยวขึ้นสมภูฟ้า จะสวนอ้ายปีนไต่ ภูผาไปเก็บใบสาหัวเมียงเคียงน้อง ผู้สาวเมืองใหม่ยังบ่มีไผ มาไม่ปอง สาวเมืองขวายังขาดคู่ครอง หัวใจสีห้องน้องว่างเต็มที่ สาวพงสาลีน้องนี้ยังบ่มีคู่ หัวใจใสดังน้ำอู คอยหาคู่ยังบ่ทันมี มาเด้ออ้ายเอ๋ยถ้าอยากเป็นเคยแขวงพงสาลี พ่อแม่น้องเพิ่นก็ใจดี เพิ่นอยากมีลูกเคยแล้วใด เสิร์ชอ้ายมายามถามข่าวกินข้าวร่วมพา จะสวนอ้ายดื่มน้ำซา เว้าจากภาษาหัวใจ สาวเมืองสัมพันธ์คอยวันไอายมามั่นหมาย ฝากเพลงบรรเลงส่งให้ จากหัวใจสาวพงสา ลี สาวพงสาลีน้องนี้ยังบ่มีคู่ หัวใจใสดังน้ำอู คอยหาคู่ยังบ่ทันมี มาเด้ออ้ายเอ๋ยถ้าอยากเป็นเคยแขวงพงสาลี พ่อแม่น้องเพิ่นก็ใจดี เพิ่นอยากมีลูกเคยแล้วใด เสิร์ชอ้ายมายามถามข่าวกินข้าวร่วมพา จะสวนอ้ายดื่มน้ำซา เว้าจาภาษาหัวใจ สาวเมืองสัมพันธ์คอยวันไอายมามั่นหมาย ฝากเพลงบรรเลงส่งให้ จากหัวใจสาวพงสา ลี
ในบางส่วนในบางอย่างก็ยอมรับว่ามีหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงไปอยู่เนาะทุกคน ถ้าเราเบิ่งย้อนหลังแล้วก็เปรียบเทียบไปเนาะ ดอกไฟเพิ่นก็จะหุ่งแน่หุ่งแน่เนาะในบางจุดบางบอนทางด้านข้างเอาบรรยากาศยามค่ายแลงก็จะแตกต่างในส่วนของตอนสวยไปในอีกแบบหนึ่งเลยเนาะลักษณะอีกเป็นในอีกมุมหนึ่งเลยก็ว่าได้เนาะหากว่าเป็นตอนกลางคืนในสำหรับ Starbucks เนาะอ่าจะเข้าทางด้านนี้ก็ได้ มันจะมีทางเข้าสองอย่างก็คือเขาเข้าทางส่วนทางด้านข้าง หรือว่าจะเข้าไปภายในห้างก็จะมีประตูเข้าในสองส่วน Starbucks เนาะสาขาอีกได้เนาะที่มีอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์สาขาที่สองเพิ่นหากะเปิดมาได้บ่ได้พอฮอดเดือนเนาะอยู่ที่วิวมอลเป็นถนนติดกับถนนไกรสอนพรหมวิหารเนาะก็เป็นเส้นทางที่ข้าพเจ้าก็เที่ยวกายทุกมื้อเนาะแต่แต่ก็บ่ได้แวะในส่วนของสาขาที่สองนั่นอันนี้ก็กำลังจะย่างกลับเนาะทุกคนลองมาเบิ่งเนาะทุกคนลองให้อ่าท่านใดที่มาเที่ยวหากได้ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากลองมาเที่ยวมาอ่าซิมอาหารเนาะข้าพเจ้าแนะนำว่าให้มาในช่วงตอนแลงแบบนี้จะเวิร์กกว่าเนาะสำหรับมาในขอบเขตบริเวณนี้มีการจัดงานอย่างต่างๆอย่างซี่มันก็จะม่วนกว่าถ้าว่ามาในตอนสวยก็จะเป็นการเข้าไปทางด้านในห้างธรรมดาย่างเลาะเบิ่งสินค้าย่างกินอาหารอีหยังกันก็ทั่วๆไปนะที่คือข้าพเจ้าพาทุกคนไปรีวิวไปเบิ่งในระยะที่ผ่านมานะก็จะมีแต่ประมาณนั้นเนาะอยู่ในในส่วนของเฮานี่เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เปิดหลายเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าร้านค้าแล้วก็บริษัทต่างๆเนาะเพิ่นก็หาก็เข้ามาเนื่องด้วยว่าระยะที่ผ่านมาเราก็เจอวิกฤตเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของพยาธิโควิด สิบเก้า และบวกด้วยเนื่องในปัจจุบันนี้เงินกีบของเรามันก็อ่อนค่าเนาะเลยเฮ็ดให้หลายๆอย่างเจ็บไปเติบเนาะอ่ะทุกคนวิดีโอนี้ก็จะมีแต่เพียงเท่านี้ได้เนาะฝากทุกคนติดตามต่อเนาะในวิดีโอถัดไปว่าเขาจะจะพาทุกคนไปเบิ่งในส่วนใดแต่ที่แน่ๆเนาะเมื่อวันที่ สิบสาม ก็คือถึงเมื่อวันเสาร์ข้าพเจ้าจะเดินทางไปที่วังเวียงเนาะก็คือจะพาทุกคนไปลินบุญบั้งไฟเดือนหกบุญบั้งไฟเดือนหกบุญบั้งไฟล้านเนาะที่เพิ่นจัดขึ้นอยู่ที่วังเวียงสำหรับวิดีโอนี้ขอขอบใจทุกท่านนะที่เข้ามาชมติดตามฝากทุกคนติดตามใหม่ในวิดีโอถัดไป